ร่วมดำเนินโครงการฝึกอบรมอาชีพให้กับประชาชน หลักสูตรการปลูกผักไฮโดรโปนิกระบบน้ำนิ่ง ซึ่งเป็นการให้ความรู้ต่อยอดการสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรในพื้นที่ตำบลผักขะ ตั้งแต่กระบวนการจัดหาเมล็ดพันธุ์ การเตรียมการเพาะปลูก การดูแลรักษา การตลาด และการจำหน่ายผลผลิต ณ องค์การบริหารส่วนตำบลผักขะ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว